ฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำริ้วรอยนะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีแรกนะคะ ป้าก็กะว่าจะไปโบท็อกซ์นั่นแหละ แต่ก็กลัวว่าปัญหาจะตามมามากมาย
เป็นหยังคือหน้าดำหน้าขึ้นฝ้าหลายแท้ตรงนี้ ตรงนี้
เนี่ยแต่ก่อนป้ามีริ้วรอยตรงแก้มเนี่ยลึกมาก
กาเนี่ยครับโหยเป็นเส้นๆเลยครับ ลึกมาก จนผมนะครับ ได้มาลองใช้ ตัวนี้เลยครับ เขาชื่อว่า Perfect Pearl Serum
เพิ่มความใส ความสว่าง ความขาว ฟื้นฟู ยกกระชับผิว เหมาะสำหรับคนที่มีผิวมีอายุนะคะ
ใช้มา2 ขวดแล้วค่ะ หน้าแม่นะ ดูกระจ่างใสค่ะ ริ้วรอยนะ จุดด่างดำนะ ผิวหมองคล้ำนะคะ ลดลงมากเลยค่ะ แม่บอกตรงว่าแม่ปลื้มค่ะ
ป้านะทาทุกวันเช้าและเย็น เซรั่มเขาเนี่ยซึมไว ซึมเข้าผิวชั้นในของเรา แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ที่สำคัญผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำมันและน้ำหอมค่ะ
ตัวนี้นะเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์เพราะป้าเนี่ยผิวแพ้ง่ายมาก ตัวไหนถ้าผสมน้ำหอมแอลกอฮอล์นะ พอทาไปแล้วเนี่ยหน้าป้าจะแดงเห่อขึ้นมาเลย แต่ตัวเนี้ยไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลย
หลังจากที่ทาแล้วนะ ตื่นเช้าขึ้นมาเช้าทากลางคืน ตื่นเช้าขึ้นมานี่รู้สึกเลยว่าผิวเฮามันเด้ง มันแบบมันฟู
นี่นะครับ เนื้อเนี่ยเขาเกลี่ยง่ายซึมไวมากเลยนะครับ ใช้แล้วเนี่ยหน้านุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยนะครับ เนี่ยผมใช้ทุกวันอ่ะเช้าเย็นเลยครับ เนี่ยทาต่อเนื่องนะครับฝ้ากระมันจางลง แล้วผิวอ่ะมันกระชับขึ้นมากๆเลยนะครับ เนี่ยดูสิ และพวกริ้วรอยตีนกาเนี่ยตรงแก้มนะครับ มันตื้นขึ้นมากเลยนะครับ
เนี่ยผิวหน้ามันดีขึ้นจริงๆนะ ผิวมันตึงขึ้น กระชับดีขึ้นมากๆเลย เนี่ยเห็นไหม
นี่มันเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำมันก็จางลงนะที่ป้าใช้มาเนี่ยมันจางเยอะเลยแหละ แล้วก็ตรงที่มันเป็นริ้วรอยเป็นตีนกาเป็นร่องแก้มลึกๆนี่มันก็ดูตื้นขึ้น ป้าชอบมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะให้หน้าดีหน้าเด็กแบบป้านะคะ ก็อยากจะให้ไปซื้อมาลองใช้เลยนะคะ เห็นผลจริงๆค่ะ